สวัสดีครับเพื่อน เหนื่อย <laughs> เพิ่งตัดผักเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวจะล้างนะฮะ ก็วันนี้อยู่ที่ฟาร์มนะครับ ก็เดี๋ยวเอาให้ดูนะฮะ แปลงที่มันว่างนะครับ ตอนนี้แปลงว่างเยอะเลยนะครับ คือว่างประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยว่างว่างหมดเลยนะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะฮะ <laughs> ก็มันมีปัญหานะครับช่วงนี้ครับ ผักมันเป็นโรคลาไปจุดนะครับ แล้วก็จำเป็นต้องเคลียร์นะครับ แล้วก็ทำการเตรียมดินใหม่นะครับ ฆ่าเชื้อฆ่าอะไรนะเพื่อที่จะปลูกใหม่ในรอบหน้านะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นคลิปมาให้กำลังใจนะครับ กับคนที่ปลูกใหม่นะฮะ หรือว่าคนที่กำลังเจอปัญหานะฮะ ในการปลูกผักสลัดนะครับ กำลังท้อกำลังเฮ้ย กูจะหยุดไหมเนี่ย ฉันจะหยุดไหมเนี่ย ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ อย่างแปลงนี้ก็รอทิ้งนะครับหมดเลยครับ ก็อยากจะทำความเข้าใจนะครับ สำหรับคนที่ปลูกผักสลัดแบบอินทรีย์นะครับ เนี่ยของเราก็ปลูกแบบอินทรีย์นะฮะ อันดับแรกคือเราเราจะต้องทำใจยอมรับให้ได้นะครับ แล้วก็เดินต่อไปนะครับ เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ที่มันจะต้องเกิดขึ้นกับเราอยู่บ่อยๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราทำเป็นอินทรีย์นะครับ เนี่ย อินทรีย์ก็คือหลักการก็คือเราเนี่ยทำต้นให้แข็งแรงนะครับ เพื่อที่จะไปต่อสู้กับโรคและแมลงนะครับ ด้วยการทำดินให้มันสมบูรณ์ แล้วก็พืชเอาไปกินนะครับ แล้วก็พืชนี้ก็จะสมบูรณ์ มันทำให้ต้นมันแข็งแรงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราจะช่วยนะครับ ในเรื่องของการเอาจุลินทรีย์ที่ดีเข้าไป ช่วยพืชของเรา เอาเชื้อราที่ดีเข้าไป ช่วยพืชของเรานะครับ ให้มันสามารถที่จะไปต่อกรกับโรคนะครับ แล้วก็กับแมลงได้นะฮะ แต่ก็อย่างว่านะครับ คือโดยธรรมชาติมันก็จะต้องมีฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งที่มันชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ อย่างถ้าเราพืชของเราแข็งแรงเราดูแลดีนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราก็อาจจะชนะเขา ชนะพืชเราก็ไม่มีปัญหาเติบโตได้ดีนะครับ แต่ถ้าบางช่วงนะครับที่พืชเราเนี่ยนะครับ ไม่แข็งแรงนะครับ การดูแล ไม่ดีนะครับ มันก็ย่อมที่จะแพ้ นะครับ เชื้อโรคแล้วก็แมลงเป็นเรื่องธรรมดานะครับ บางทีมันก็ผัดกันแพ้ ผัดกันชนะนะครับ อยู่ที่เราเนี่ย ว่าเราจะสามารถคุมเกมได้แค่ไหน นะฮะ แต่ถ้าเราเพียงพ้ำนะครับ เราก็แพ้ ก็ต้องยอมรับแล้วก็มาทำการบ้านกันใหม่นะฮะ ว่าเราพลาดตรงไหน พืชเราไม่ดีตรงไหนนะครับ ก็อยู่แบบนี้นะครับ ผมก็อยู่แบบนี้มา สี่ ปีนะครับ เราพยายามที่จะเรียนรู้นะครับ มันมีปัญหาตรงไหนนะครับ แล้วก็แก้แก้ นะครับ ถามว่าระหว่างที่แก้มันก็มีปัญหาไหมมันก็มีนะครับ แต่เราก็ ทำให้มันเป็นเรื่องปกติ นะครับ ทำให้มันเป็นเขาเรียกว่า ความเคยชินที่ปกตินะครับ ทุกอย่างนะครับเพื่อนๆนะครับ เวลาเราทำอะไรแล้วเนี่ย นะครับ ไม่มีอันไหนที่มันเรียบง่ายนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหานะฮะ มันจะมีอยู่ตลอดนะครับ ให้เราได้แก้ให้เราได้ทำอะไรกับมัน นะครับ นี่เป็นเรื่องธรรมชาติ ที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับ ถ้าเราอยากจะไปต่อ นะครับ ในเรื่องนี้นะฮะ แต่ถ้าเรา ทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ ยอมแพ้ไปกับมันแล้วเนี่ยนะฮะ เราก็ จะแพ้อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะ ถอดใจ ทำนู่นก็ถอดใจ ทำนี่ก็ถอดใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องทำความเข้าใจนะครับ ในเรื่องของธรรมชาติของปัญหา ธรรมชาติของการใช้ชีวิต ธรรมชาติของการทำงาน นะครับ แล้วก็ธรรมชาติของการเพาะปลูก นะที่มันจะเป็นอยู่แบบนี้นะครับ เนี่ยแต่เราต้องมา ควบคุมนะครับ เท่าที่เรา ทำได้นะครับ เท่าที่เราสามารถนะครับ แต่ถ้ามันเกิดแล้วเอาไม่อยู่ นะครับ อย่างเนี่ยที่เห็นเนี่ย เราก็ต้องปล่อยวางไป นะครับ ไม่ต้องมา นั่งปวดใจนั่ง เขาเรียกว่าถอดใจ นั่งแบบไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วอะไรเงี้ย มันก็สูญเปล่านะครับ เกิดปัญหาแล้ว ผ่านมาแล้วเอาใหม่นะครับ ก็ผมก็แบบนี้แหละนะฮะแรกๆเราก็เครียดนะครับ พอหลังๆมันเจออยู่เป็นประจำอ่ะเราแก้อยู่ แล้วก็ทำใจได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ ต่อมาได้เรื่อยๆนะครับ จนปีนี้เนี่ย เป็น ปีที่สี่แล้วนะครับ ที่เรา ผ่านเรื่องพวกนี้มานะครับ แล้วก็เรียนรู้ นะครับ แล้วก็อยู่กับมันมาตลอดนะครับ อยากจะให้กำลังใจนะครับ เพื่อนๆ นะฮะที่เพิ่งเริ่ม นะครับ หรือว่ากำลังประสบปัญหาอยู่ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ นะครับ ก็ เกิดขึ้นแล้ว มีปัญหาปล่อยวาง แก้ปัญหาแล้วก็ทำต่อไปนะครับ ชีวิตมันต้องเดินไปข้างหน้านะครับ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของทัศนคตินะครับ ในการทำงานของเราที่เอามาแชร์ให้พวกเราฟังในวันนี้นะครับ ก็วันนี้มีประมาณนี้นะครับ ในตอนหน้ามีเรื่องราวดีๆอะไรนั้นติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีก้ม สวัสดีครับ